สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suda Blair with an R at the end R ลุงบ่นว่า
Mm.
นามสกุลเธอออกเสียงไม่ถูกนะ
Mm.
ตอนนี้นะคะแต่งหน้าแต่งตัวสวยไปทำอะไร วันนี้เราจะไปหัดเล่นตีกอล์ฟกันนะคะ ต้องออกตัวก่อนว่านัทนะคะ ไม่เคยตีกอล์ฟมาก่อนเลย อันนี้จะเป็นการหัดตีครั้งที่ 3 ได้นะคะ วันนี้ก็จะมาฝึกซ้อมเองนะคะ ก็คือจะมาตีกอล์ฟกัน ให้ได้อาทิตย์ละ1ครั้งนะคะ เพราะว่าลุงอยากให้นัทตีเป็นจะได้ไปตีกอล์ฟด้วยกันได้อะไรอย่างงี้ ออกรอบด้วยกันงี้ ก็ตอนนี้กำลังเดินทางไปที่สนามกอล์ฟนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ What you doing?
It's the takeaway, honey. There you go. That's straight, and that's not bad.
ตอนนี้นะคะก็ ฝึก ตีกอล์ฟเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฝึกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรียกว่าฝึกนะ ก็คืออย่างที่เห็นอย่างตามสภาพว่าตีไม่เป็นก็ตีไม่โดนลูก <laughs> แล้วนัทก็ตีแบบว่าไม่โดนลูกงุ้งงิงงุ้งงิงอยู่คนเดียวเรียกลุงมาช่วยลุงก็ไม่ได้ช่วยอะไร ลุงก็บอกทำอย่างนี้สิแล้วให้ดูแล้วให้ทำตามแล้วคือ ไม่จับท่าให้ไม่บอกทิกแขนเขินข้อมืออะไรก็ไม่ไปตีไม่โดนอะไรเงี้ย จนหนุ่มสุภาพบุรุษท่านหนึ่งที่ตีอยู่ข้างๆนะคะเขาก็ เขาก็มาช่วยเขาก็บอกว่าขอโทษนะที่แบบเข้ามาแทรกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าฉันจะบอกทริคให้เขาก็มาสอนอะไรอย่างเงี้ย เขาก็มีให้เหน็บเอาอะไรมาเหน็บตรงจักรแร้ด้วยนะแล้วก็แบบบอกว่าวงสวิงอ่ะวงอย่าให้ของไอ้ถุงมือที่เหน็บอยู่ที่จักรแร้เนี่ยมันร่วงแขนข้างนี้ต้องหนีบไว้แบบนี้หนีบไว้อย่าให้หลุดออกอะไรอย่างนี้ก็บอกทริคสอนทริคกันก็น่ารักดีนะคะ nice มากมาสอนนัทเห็นนัทตีไม่โดนอยู่ตั้งนาน <laughs> ตอนนี้นะคะก็ กำลังเดินทางไปซื้อของเข้าบ้านซื้อของกินนะคะที่ซูเปอร์มาร์เก็ตตอนกอล์ฟที่นัด มาตีกอล์ฟกันเนี่ยก็คืออยู่ในค่ายทหารค่ายของนาวิกโยธินนะคะมันก็จะมีซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยมีห้างด้วยเนาะเดี๋ยวเราก็ไปซื้อของกินเข้าบ้านกันนะคะแล้วไปติดตามดูกันค่ะ ข้าวเที่ยงกันนะคะเมื่อกี้ไม่ได้ทันถ่าย ตอนสั่งข้าว เมนูนี้มันคือ
Mm.
แป้งเกี๊ยวแล้วก็ใส่ครีมชีสแล้วก็ใส่ ปูอัดเขาเรียกว่า crab rangoon ที่ไทยไม่มีขายอ่ะ
Mm. Mm-hmm.
แล้วก็ลุงกินข้าว ส่วนเรากินบะหมี่ มันหวานมากเลย อันนี้คือ orange chicken นะคะ หวานหวาน
Yeah.
spicy chicken
Mm.
It's better than mine. ส่วนนี้ กังเผา chicken
Not very spicy.
ค่ะตอนนี้ก็อยู่ที่ ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ก็มาซื้อของกินเข้าบ้าน ในนี้ก็ยังบังคับให้ใส่หน้ากากอยู่นะคะ นี่กินอะไรดีนะ ในห้างนี้นะคะก็ห้างในค่ายทหารเนี่ย ของในนี้จะราคาถูก กว่าข้างนอก นิดนึง วันนี้ไม่มี3ชั้นแหละ แต่ความจริงอะ ไปขอให้เขาตัดมาให้ได้นะ แต่ความจริงที่บ้านยังมีอยู่ก็เลยไม่ได้ซื้อไม่ซื้อดีกว่า ที่บ้านยังมีอีก เอาอะไรไปดีเอาหมูสับไปดีกว่าหมูสับนะคะจะเป็นแพ็คแบบนี้ ราคาก็3 เหรียญ2 พาวด์อันนี้แพ็คหนึ่ง เอาอะไรไปดีเนื้อหมูเหรอ มีเนื้อสับหมูสับ เอาอะไรไปอีก อันนี้นะ ที่เคยจะรีวิวอันนี้นะคะ นี่คือเป็นผง เหมือนผงแป้งอย่างเงี้ย แล้วก็ เอาไปโรยใส่กับพรมนะคะ พื้นที่เป็นพรมต่างๆ โรยแล้วก็ดูดฝุ่นทับอีกทีหนึ่งเนี่ย มันจะหอมมาก หอมทั้งบ้านเลย คือสองอันเนี้ยหอมทั้งคู่ แต่คนละกลิ่นกัน แต่คือมันมีกลิ่นหอมทั้งคู่นะคะ เอาอันนี้ดีกว่า เอาสองอันเลยแล้วกัน มันอันละบาทกว่าเอง เอาสองอันเลย เพราะว่าใช้ถูบ้านทั้งบ้าน โรยในพรมทั้งบ้านเนี่ย สองทีก็หมดแล้ว ดีมาก มันดับกลิ่นหมาในบ้านได้ดีมาก ถ้าบ้านมีพรมเยอะนะคะ ก็คือราคาไก่นะจ๊ะ 5 พาวด์ 4 เหรียญกว่า อยากได้ chicken wings นะจ๊ะ เอาไปทำอะไรก็ เผื่อเอาไป ทอด chicken wing Chicken wing chicken wing เอาอันนี้แล้วกัน โอ้ย ก็ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวต้องขับรถกลับบ้าน แล้วก็นะต้องไปทำงานต่อด้วยนะ วันนี้ก็ไปขายของบน food truck แต่อาจจะไม่ได้อัดคลิปมาลงนะ <laughs> เพราะเพิ่งจะลงคลิปบน food truck ไป ก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูเข้ามาชมคลิปของนัทนะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไปด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย